อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ SUZUKI เบส Thailand นะผมเดี๋ยววันนี้ผมจะ พามาชมนะผม เรื่องของคอท่อนะผม อ่าตอนนี้มีหลายคนนะผมสับสนมากนะ คือผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งมาในกลุ่มนะผมบอกว่าเบสร้อยสิบเนี่ย เบสร้อยสิบเบสร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันสามารถใช้คอท่อของเวฟหนึ่งสองห้าได้ ตัวนี้นะผมคือคอท่อเวฟหนึ่งสองห้า อันนี้เป็นถุงของเวฟร้อยสิบเอเวฟร้อยคาบูนะผม อ่าเดี๋ยวจะพามาดูความแตกต่างนะผมว่าทำไมมันถึงใส่ไม่ได้นะผม มีอยู่สามสองจุดนะผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูจุดแรกก่อนเลยนะ จุดแรกนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะมาดูของเวฟหนึ่งสองห้าก่อนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต แกะห่อให้ดูเลยนะผม เอามาเทียบกันชัดๆเลยนะ ว่าทำไมมันถึงใส่ไม่ได้ อ่าอย่างแรกเลยนะผมดูคอผม ตั้งแต่ต้นคอนะผม นี่นะอ่าตั้งแต่ต้นคอจนถึงกลางคอนะผม ตรงกลางคอนะผม เหมือนกันเหมือนของเวฟร้อยนะผม ยาวมานะผมแต่ว่าที่ของร้อยยี่สิบห้าไม่เหมือนของเวฟร้อยคือ ตรงต้นคอนะผม อ่าถ้าเราสังเกตต้นคอตรงเนี้ยมันจะเป็นตัว J นะผม อ่าสังเกตไหมมันจะโค้งขึ้นมาแล้วปลายเนี่ยมันจะไม่ตรงอย่างนี้นะครับมันจะไม่ตรงนี้ นะมันมันจะมันจะงอมาอย่างนี้นะผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูของเวฟร้อยนะผมต้นคอเหมือนกันนะ อ่าต้นคออย่างนี้ปุ๊บ ยาวมา ปลายมันจะตรงอย่างนี้นะผม อ่าคล้ายๆตัว L นะ ให้นึกภาพเป็นตัว L นะผมนี่นะตรงมาแล้วขึ้นไป ตรงนี้เป็นตัว J ตรงมาแล้วโค้ง นะผม เหตุที่ใส่ไม่ได้ก็เพราะเหตุนี้แหละครับผม อ่าฝาสูบเบสนะผมรู ใส่คอท่อมันนะ มันออกมามันจะออกมาตรงอย่างนี้นะผม อ่านึกภาพนะมันจะออกมาอย่างนี้ นะครับแต่ของร้อยห้ามันจะมาอย่างนี้ นะผมของร้อยห้าพอตอนใส่กับเวฟร้อยห้าเนี่ยมันจะพอดีมันจะเข้าอย่างนี้พอดีเลยนะผม แต่ของเวฟเวฟร้อยหรือเบสเนี่ย คือคอท่อมันจะเข้าตรงๆนะผม มันจะเข้ามันจะเข้าตรงๆนะ คือพอใส่ปุ๊บมันจะพอดีครับผม คอท่อจะไม่รั่วนะ แต่ถ้าเป็นของเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ย เราถามว่าใส่สวมไม่เฉยสวมได้ครับ ได้แน่นอน ผมการันตีเลยนะแต่ผมการันตีอย่างหนึ่งคือรั่วแน่นอนนะผม ของเวฟร้อยยี่สิบห้านะเพราะมันใส่เข้าไปเนี่ยมันเฉียงอยู่อย่างนี้นะผม มันไม่ได้ตรงๆมันมันไม่พอดีแน่นอนนะผม ถ้าจะแปลงนะผม คือมีสองทางนะ ถ้าเป็นจะเอาของเวฟร้อยห้านะ ก็คือดัดนะผม ดัดตรงนี้ให้ตรง อ่า หนึ่งนะ ดัดตรงนี้ให้ตรง สอง ผ่าตรงนี้นะผม ด้านนี้นะ เป็นสามเหลี่ยม ตีลงเชื่อม แต่ผมเอาง่ายๆสุดๆนะ จบๆเลยนะ มีปลายหนึ่งสองห้าแล้ว มีคอหนึ่งสองห้าแล้ว ถ้าเป็นคอสวม ซื้อคอสวมเวฟร้อยมาใส่ได้เลย ขนาดคอเท่ากันสวมใส่ได้เลยนะผม สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อ่า ไม่ต้องมาดัดนะผม ไม่ต้องมาตัดให้มันเข้ารูปนะผม นะ ก็น่า น่าจะมีแค่นี้แล้วนะผม ก็ผมบอก อ่า สรุปนะ ก็คือคอเวฟหนึ่งสองห้าสามารถใส่เบสได้ แต่รั่วแน่นอนนะผม คอเวฟร้อยสามารถใส่เบสได้ ไม่มีรั่ว คือเหมือนคอเดิมเปียบเลยนะผม ของเวฟร้อยนะ ก็คือทรงมันนะผม จะ จะไม่เหมือนของเดิมซะทีเดียว แต่ว่าด้านคอเนี่ยมันจะเหมือนของเดิม แต่ทรงข้างหลังมันจะสวยกว่า นี่นะมันจะโค้งมาแล้วตรงออกมา พอใส่กระท่อมันจะสวยงามกว่านะผม อ่า โอเค วันนี้ก็ลากันไปแค่นี้นะผม ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตามผมไว้นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะผม เกี่ยวกับ SUZUKI เบสร้อยสิบนะผม เราก็จะมีรุ่นอื่นมาเรื่อยๆประปรายนะผม ถ้าว่างทำคลิปนะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ